I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness.
มาเรียนกันอีกหน้าหนึ่งนะครับนะหนังสือม.5 Upbeat 5นะครับหน้าที่70นะครับจบหน้า70ก็จะไปขึ้นม.6 เลยนะครับนะ หมายถึงว่าไปนำของม.6 มาสอนนะครับแหมคุณครูพูดว่าไปขึ้นม.6 Vocabulary practice นะครับ the weather คำศัพท์เกี่ยวกับสภาพอากาศนะครับ Look at the mind map ให้ดู mind map ต่อไปนี้นะครับ Use the word to complete the text แล้วให้นำคำศัพท์นะครับไปเติมลงไปในบทความให้ถูกต้องนะครับ ฝนนะครับนะสภาพอากาศถ้าเกิดฝนตกนะครับคำศัพท์ที่เกี่ยวกับฝนนะครับนั่นก็คือ downpour นะครับ downpour แปลว่าฝนตกกระหน่ำนะครับนะตกหนัก storm นะครับนะแปลว่าพายุ torrential rain นะครับก็คือฝนตกหนักเหมือนกันนะครับนะ ฝนเชี่ยวกรากอะไรประมาณนั้นนะครับคล้ายๆน้ำนะครับนะคล้ายๆน้ำไหล torrential นะครับ แต่ shower นี่แปลว่าฝนตกปล่อยๆนะครับนะคล้ายๆกับฝักบัวนั่นแหละลงมาปล่อยๆ ส่วน flood นะครับนะน้ำท่วมเลย ส่วน drizzle นะครับก็คล้ายๆกับ shower นะครับคือฝนตกปล่อยๆหรือฝนตกพรำๆนะครับ drizzle ต่อไปมาถึงหิมะกันนะครับหิมะ sleet นะครับก็คือหิมะลูกเห็บนะครับนะ หิมะ hail ก็หิมะลูกเห็บเหมือนกันนะครับนะ ทั้งสองคำนี้แปลเหมือนกันนะครับ sleet กับ hail ส่วน snowfall นะครับก็คือหิมะตกนั่นเอง แต่ถ้า snowdrift นะครับแปลว่ากองหิมะนะครับนะกองหิมะที่ตกลงมากองบนพื้นแล้วนะครับ snowdrift ส่วน blizzard นะครับแปลว่าพายุหิมะนะครับ blizzard ต่อไปดวงอาทิตย์นะครับผม sunshine แสงอาทิตย์นะครับนะ heat wave นะครับนะ คลื่นความร้อนนะครับ blazing sun นะครับ ก็คือแดดจ้านะครับนะ blazing แดดจัดแดดจ้านะครับ blazing sun คล้ายๆ sunny นั่นเอง ส่วนลมนะครับผม breeze นะครับผมก็คือสายลมนะครับนะ breeze สายลม ส่วน gale นะครับผมแปลว่าพายุนะครับ gale ส่วนเฮอริเคนกับทอร์นาโดนะครับเป็นชื่อพายุ ดังนั้นเอาคำเหล่านั้นนะครับนะมาเติมลงไปในประโยคต่อไปนี้นะครับผม นั่นก็คือ you won't believe นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องเติมนะครับนะ you won't believe คุณไม่เชื่อเลยใช่ไหมว่า what the weather has been like สภาพอากาศนั้นจะเป็นเช่นไร The forecast promised your gorgeous การพยากรณ์อากาศนะครับผมได้ พยากรณ์อากาศ ไว้ว่าดังนี้นะครับนะ เขาให้ตัว S มาแล้วนะครับนักเรียนเขียนว่า sunshine นะครับผมใส่ U N S H I N E เข้าไปนะครับ ก็คือแสงอาทิตย์ส่องนะครับนะ so we expect ดังนั้นเมื่อแสงอาทิตย์ส่องลงมานะครับ เราก็คาดหวังได้ว่า R นะครับ ตรงนี้ให้ใส่คำว่า heat wave นะครับ H E A T W A V E นะครับ ก็คือคลื่นความร้อน จะมีคลื่นความร้อนนะครับ เพราะแสงอาทิตย์ส่อง but แต่ว่า on the first day ในวันแรกนั้น it start to ตรงนี้ให้ใส่คำว่า drizzle นะครับ D R I Z Z L E นะครับ drizzle นะครับ ตรงนี้ตอนที่เราแปลมาก็คือฝนตกพรำๆ Then dark cloud แล้วก็มีเมฆหนาทึบนะครับ fill นะครับคือเมฆหนาทึบเต็มไปหมด and the sky เต็มท้องฟ้านะครับ fill the sky and there was a terrible แล้วก็มี terrible ตรงนี้นะครับผมให้ใส่คำว่า downpour นะครับเพราะเมฆครึ้มแล้วต่อไปก็ฝนตกหนักนะครับนะ downpour D O W N นะครับ P O U R downpour It was pretty depressing นะครับ มันทำให้เรานั้นหดหู่ใจเหลือเกินนะครับนะเพราะฝนตกหนัก We had to stay indoor ถ้าเกิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องอยู่ในที่ร่มนะครับนะฝนตกหนัก ส่วน the wind was blowing นะครับ ลมก็จะพัดแรง อ่ะตรงนี้นะครับผมใส่คำว่า gale นะครับ G A L E พายุจะมีพายุด้วยนะครับนะ too at least อย่างน้อยที่สุดนะครับ it is not sleet นะครับ ตรงนี้ให้ใส่คำว่า sleet S L E E T นะครับ อย่างน้อยที่สุดแล้วก็ยังไม่มีหิมะตกนะครับ ไม่มีเกล็ดหิมะนะครับ sleet หรือ S N O W นะครับ หรือ snow หิมะเฉยๆนะครับนะไม่มี hopefully นะครับ ด้วยความหวังอย่างยิ่งแล้ว it will get better before we have to come home อากาศคงจะดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเราต้องกลับบ้าน ประมาณนี้นะครับ ต่อไปข้อที่2ครับผมมา use the verbs in the correct form to complete the sentence ให้ใช้คำกริยานะครับนะในรูปแบบที่ถูกต้องเพื่อที่จะทำประโยคให้สมบูรณ์ นั่นก็คือคำกริยาคำว่า blow นะครับ ซึ่งแปลว่า ลมพัดนะครับ drizzle นะครับ ซึ่งแปลว่าฝนตกพรำๆ howl แปลว่าเห่าหอนนะครับของสัตว์ แล้วก็ freeze นะครับ แปลว่าแช่แข็งนะครับ หรือทำให้เย็นอย่าเยือก pour นะครับ ซึ่งแปลว่าเท แปลว่าริน แปลว่าฝนตกลงมานะครับ shine แปลว่าส่องแสงนำมาเติมลงไปในประโยคต่อไปนี้ แล้วก็ทำให้ถูกต้อง นั่นก็คือประโยคแรกหนังสือก็เขียนมาให้แล้วนะครับว่า I hate it when it rains drizzle นะครับ ฉันรังเกียจมันอย่างมากเลยนะครับ เมื่อฝนตกลงมาพรำๆนะครับนะ I never know whether to take my umbrella or not because the rain is so light. ฉันนะครับไม่รู้เลยว่าจะต้องนำร่มไปหรือไม่นะครับนะเพราะว่าฝนนั้นตกเบาเหลือเกินนะครับ so light แปลว่าเบาเหลือเกิน ตกพรำๆนะครับ drizzle ข้อ2 Don't go out today without boot อย่าออกไปข้างนอกนะครับ วันนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่รองเท้าบูท and a raincoat แล้วก็ใส่เสื้อกันหนาว It's นะครับ ตรงนี้ตอบอะไรครับ ตอบ pour pour นะครับ pour แต่มันมี is อยู่นะครับนะเป็น present continuous ดังนั้น pour ก็เติม ing ลงไปนะครับ It's pouring down นะครับ เพราะว่าฝนกำลังเทลงมาเลยนะครับนะ ตอบ pouring นะครับ pouring ข้อ 3 ครับ brr เป็นการอุทานนะครับนะ You will freeze นะครับ ตรงนี้ให้ตอบว่า freeze นะครับ หลัง modal verb ตอบ freeze เฉยๆ ไม่ต้องเติมอะไรทั้งสิ้นนะครับ เป็นกริยาช่องหนึ่ง bare infinitive นะครับ Outside in this weather นะครับ คุณอาจจะหนาวเหน็บนะครับผมนะ สภาพอากาศด้านนอกนั้น เพราะว่ามัน-5 องศาเซลเซียส The sun is นะครับ พระอาทิตย์นั้นกำลังส่องแสงนะครับนะเป็น present continuous เหมือนกันดังนั้น shine ก็ตัด e ออกเติม ing นะครับนะ The sun is shining พระอาทิตย์กำลังส่องแสง Let's go to the beach ดังนั้นเราไปเที่ยวทะเลกันเถอะ เที่ยวชายหาดกันเถอะ ข้อที่ 5 ครับ It was so windy he was nearly ลมแรงเหลือเกินนะครับผม he was nearly ตรงนี้นะครับผม he was nearly เป็น passive voice นะครับผมต้องตามด้วยคำกริยาช่อง 3 ก็คือ blow เป็นช่องหนึ่งนะครับ blow blew blown นะครับ blown เขาอาจจะถูกลมพัดไปเลยก็ได้นะครับ blown blown ข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับ Can you hear the wind คุณได้ยินเสียงลมหรือเปล่านะครับ Through the tree ซึ่งนะครับผ่านต้นไม้ไป ตรงนี้นะครับผมไม่ได้แปลว่าเสียงหอนอย่างเดียวนะครับ howl ตรงนี้นะครับนะ Hear the wind howling นะครับนะให้ใส่คำว่า howling howling แปลว่ากำลังพัดนะครับนะ howling นะครับ ไม่ได้เป็น present continuous นะครับ แต่เป็น gerund นะครับ The wind howling นะครับ ลมกำลังพัดผ่านต้นไม้นะครับนะ It sounds very spooky มัน ทำให้มืดครึ้มนะครับสลัวอะไรเช่นนั้นนะครับนะลมพัด โอเคครับต่อไปเป็นหัวข้อ complete the words and phrases with the words in the list ให้เติมคำเหล่านี้ลงไปนะครับผมหรือวลีเหล่านี้ลงไปใน รายการวลีที่ให้ในรายการนี้นะครับนะเติมลงไปในประโยค Then put them in the correct gaps นะครับแล้วก็เติมลงไปในช่องว่างที่ถูกต้อง ในประโยคที่1ถึง7นั่นก็คือลักษณะของธรรมชาตินะครับข้อที่1เขาเฉลยมาให้แล้วนะครับว่า a flash of lightning นั่นก็คือเสียงฟ้าแลบนะครับนะแลบก็คือไฟแฟลชนะครับนะฟ้าแลบ ดังนั้นข้อ B นะครับผมให้นักเรียนเติมคำว่า a gust นะครับ G U S T of wind นะครับ ไม่ต้องไปแปลนะมันนะครับนะ a gust แปลว่าอะไร ก็แปลว่าลมพัดนั่นเองนะครับ a gust of wind อันนี้ฟ้าแลบอันนี้ลมพัด ต่อไป a thunder นะครับ a thunder ให้ใส่คำว่า bolt นะครับ B O U L T a thunderbolt แปลว่าเสียงฟ้าผ่านะครับนะอันนี้ฟ้าแลบอันนี้ฟ้าผ่าอันนี้ลมแรง นะครับ ลมแรงใน a gust of wind นะครับข้อ B ต่อไปนะครับข้อ D นะครับ a snow นะครับให้ใส่คำว่า flake นะครับ a snowflake a snowflake นะครับก็คือเกล็ดหิมะนั่นเอง แล้วก็ E นะครับผมให้ใส่คำว่า ray นะครับ ray รังสีนะครับของแสงอาทิตย์นะครับนะ ส่วนก็ F นะครับฝนนะครับตรงนี้ให้ใส่คำว่า drop นะครับแปลว่าหยดน้ำฝนนะครับนะ a rain drop หรือฝนได้ตกลงมาประมาณนั้นนะครับ ส่วนข้อ G เหลือตัวเดียวแล้วนะครับก็คือ a hail นะครับ hail แปลว่าลูกเห็บนะครับลูกเห็บนะเป็นก้อนเหมือนกับก้อนหินนะครับนะ a hail stone ดังนั้นเอาคำศัพท์เหล่านี้แหละนะครับเมื่อกี้มาเติมลงไปในข้อ1ถึงข้อ7อีกทีหนึ่งนะครับข้อแรกนะครับให้ใช้ a gust นะครับ G U S T of wind ลมนะครับนะ blew off his hat นะครับได้พัดเอาหมวกของเขาไป After the storm หลังจากที่เกิดพายุนะครับ A ray นะครับ A ray R A Y a ray of sunshine นะครับรังสีของแสงอาทิตย์ได้ broke through the cloud broke through the cloud นะครับก็คือ ส่องแสงลอดผ่านนะครับนะ broke through หรือว่า break through นะครับลอดผ่าน ก้อนเมฆมานะครับนะ Suddenly ในทันใดนั่นเองนะครับ A loud ตรงนี้ให้ใส่คำว่า thunderbolt นะครับ เสียงฟ้าผ่า thunderbolt เมื่อกี้นะครับที่ได้เฉลยไปแล้วนะครับ ได้ shook นะครับ the building shook ก็เป็นช่องสองของ shake นะครับ คือสั่น ทำให้ตึกรามบ้านช่องนั้นสั่นสะเทือนเลยนะครับ ข้อที่ 4 นะครับ ให้ใส่คำว่า a hailstorm นะครับ ก็คือ พายุหิมะนะครับนะ A hailstorm ลูกเห็บนะครับนะที่เหมือนกับก้อนหินนะครับ is a ball of ice นะครับ ซึ่งเป็นน้ำแข็งที่เป็นก้อนนะครับ เป็นลูกกลมๆ A large นะครับ ตรงนี้ให้เติมคำว่า raindrop นะครับ raindrop ก็คือหยดน้ำหรือว่าการฝนตกของฝนตกนะครับนะ เยอะๆนะครับ A large raindrop fell on my head ตกลงมาบนศีรษะของฉัน and I dash indoor ฉันก็รีบ dash แปลว่ารีบเร่งวิ่งลงเข้าไปในที่ร่มนะครับ just in time before the storm เข้าไปทันเวลาพอดีก่อนที่จะเกิดพายุ ข้อที่ 6 นะครับ ให้ตอบ a flash นะครับ FLASH นะครับ a flash of lightning เสียง ฟ้าแลบนะครับ lit up the sky lit up นะครับ ก็คือ light up นั่นเองนะครับ เป็นช่องสองก็คือ ส่องแสงเข้าไปในท้องฟ้านะครับ คำว่าส่องแสงก็คือสาดเข้าไปในท้องฟ้านะครับ เสียงฟ้าแลบ เสียงฟ้าแลบนะครับนะ ส่องแสงในท้องฟ้า ข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับ คือ a snowflake นะครับผมเกล็ดของหิมะ is like an ice crystal นะครับ เหมือนกับ น้ำแข็งใสเลยนะครับนะ เกล็ดหิมะ ต่อไปเป็นสภาพอากาศที่รุนแรงนะครับ extreme weather Which of these condition นะครับ condition แปลว่าสภาพสภาวะนะครับ สภาวะ เหล่านี้สภาวะไหนนะครับที่ผู้คน below caught นะครับ The people below ด้านล่างนี้ caught นะครับก็คือได้รับ caught catch caught caught แปลว่าจับนะครับนั้นก็คือได้รับนั่นเอง เช่นสภาพอากาศ blizzard นะครับนะ คือสภาพอากาศ มีพายุหิมะนะครับ hailstorm นะครับมีพายุ ลูกเห็บนะครับ heat wave นะครับมี คลื่นความร้อน thunderstorm นะครับมีพายุฟ้าผ่านะครับทอร์นาโดชื่อพายุนะครับ pouring rain นะครับฝนตก เทน้ำเทท่าเลยนะครับนะฝนตก อย่างหนักนะครับ What do you think happened afterwards นะครับคุณคิดว่าเหตุการณ์แล้วหลังให้ตอบความเหล่านี้ก่อนนะครับ ตอบความเหล่านี้เสร็จนะครับ ให้ตอบว่าหลังจากนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ เช่นข้อที่หนึ่ง We got completely wet through นะครับ เรานั้นเปียก ชุ่มตัวไปทั้งหมดเลยนะครับ ดังนั้นคำตอบก็คือ pouring rain นะครับ ฝนเทลงมาอย่างหนัก เมื่อฝนเทลงมาอย่างหนัก เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นนะครับ afterward เกิดอะไรขึ้น ก็มาดูคำตอบตรงนี้เลยครับ I think the people were probably cold and miserable and hurry home to change clothes. ดังนั้นเหตุการณ์ที่ตามมาก็คือฉันคิดว่าผู้คนนั้นนะครับ บางทีก็อาจจะเป็นหวัดหรือไม่ก็ได้รับตกทุกข์ลำบากนะครับนะ จากอาการถูกฝนนะครับ แล้วก็รีบกลับบ้านเพื่อที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้า ไปข้อที่2ต่อครับผมข้อที่2เขาบอกว่า I couldn't see ฉันไม่สามารถเห็น where สถานที่ที่ I was going ฉันกำลังไป and the snow was at least a meter deep และก็หิมะนั้นนะครับ อย่างน้อยสุดแล้วสูงขึ้นมา 1 เมตร เหตุการณ์เหล่านี้ก็คือ blizzard นะครับ คือฝนพายุหิมะ พายุหิมะนะครับ หลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ It possible that the person got lost or he หรือ she had to stop during arriving and call for help. นั่นก็คือเป็นไปได้ว่าผู้คนนะครับอาจจะหลงทางก็ได้นะครับ และผู้คนเหล่านั้นไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะครับนะอาจจะต้องหยุดรถนะครับ เพื่อที่จะขอความช่วยเหลือ ต่อไปข้อที่ 3 ครับผมนั่นก็คือ we were all sweating terribly. เรานั้นเหงื่อแตกโซกเลยนะครับนะแย่เลย terribly. I wish it would rain to cool us down. ฉันปรารถนาเหลือเกินนะครับนะอยากจะให้ฝนตกลงมาเพื่อจะสร้างความ หนาวให้กับเราสักนิดหนึ่งนะครับ สร้างความเย็นให้กับเราสักนิดหนึ่ง เหตุการณ์แบบนี้นะครับก็คือเหตุการณ์ hot heat wave นะครับนะคลื่นความร้อนเกิดขึ้นนั่นเอง ดังนั้นเหตุการณ์ที่จะขึ้นต่อไปก็คือ they probably try to find a cool spot or went swimming นะครับผู้คนก็พยายามนะครับที่จะหาจุดที่มันเย็นๆหน่อยนะครับ หรือไม่ก็ไปอาบน้ำเลย ไปว่ายน้ำเลย ข้อที่ 4 ครับผม A lot of building ตึกมากมายนะครับ were damaged ถูกทำลายลงไป and some trees และต้นไม้บางต้นนะครับ has been ripped out of the ground ก็ถูกพัดขึ้นมาถอนรากถอนโคน ดังนั้นเหตุการณ์นี้นะครับก็คือเหตุการณ์ทอร์นาโด เกิดพายุทอร์นาโด หลังจากนั้นนะครับ possibly the whole places were destroyed and people lose their houses and possessions เป็นไปได้นะครับว่าหลายๆสถานที่นั้นจะถูกทำลายลงไปนะครับ และผู้คนก็สูญเสียบ้านนะครับ และทรัพย์สินของพวกเขา ไปข้อที่ 5 ต่อนะครับผมนั่นก็คือ It was scary and noisy as the hail was battering the roof of our car. มันเป็นอะไรที่น่ากลัวเหลือเกินนะครับ เสียงของฝนหิมะนะครับนะได้ตกลงมา ทำอันตรายต่อหลังคาของรถของเรานะครับนะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นนะครับ เรียกว่า hailstorm นะครับก็คือพายุหิมะ เหตุการณ์หลังจากนั้นนะครับ after the hail stop หลังจากพายุหิมะหยุดแล้วนะครับ I think they continue their journey. พวกเขานะครับก็สามารถที่จะเดินทางต่อไปได้ ข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับก็คือ We were frightened, cold and wet. พวกเรานั้นตกใจกลัวเหลือเกินนะครับ เพราะว่ามันทั้งหนาวแล้วก็ทั้งเย็น เหตุการณ์นี้ก็เกิดจาก thunderstorm นะครับ ก็คือพายุฟ้าผ่า พายุฟ้าถล่ม เหตุการณ์หลังจากนั้นนะครับ They probably hurry to a safe place to take shelter until it was over. มันเป็นไปได้นะครับผมว่าผู้คนจะต้องรีบเร่งเข้าไปหาสถานที่ที่ปลอดภัยนะครับ เพื่อใช้เป็นที่พักจนกระทั่งว่า หิมะเหล่านั้นฝนหิมะนั้นจะหยุดตกนะครับ คุณครูไปเร็วเลยนะครับ ไปหัวข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับ นั่นก็คือ natural disasters ภัยพิบัติตามธรรมชาตินะครับ Look at the headline นักเรียนดูในหัวเรื่อง What disasters is each about? ว่าภัยพิบัติตามธรรมชาติแต่ละอย่างนั้นเกี่ยวกับอะไร Have you heard about any similar events in the news recently? นักเรียนก็ได้ยินข่าวภัยพิบัติที่คล้ายกันในข่าวทุกวันนี้บ้างหรือไม่ Where and when did it take place? มันเกิดขึ้นที่ไหนและเมื่อไหร่อย่างไร ตอบสั้นๆเลยนะครับนะว่าภัยพิบัตินะครับมี floods นะครับน้ำท่วม earthquake แผ่นดินไหว avalanche หิมะละลาย hurricane พายุเฮอริเคน volcanic eruption ภูเขาไฟประทุ drought ภาวะแห้งแล้งนะครับ เป็นต้นเกิดที่ไหนเมื่อไหร่ นักเรียนลองแต่งประโยคดูนะครับ เป็นอันว่าจบหน้าที่70นะครับ วันนี้คุณครูไลฟ์สดบันทึกคลิปประมาณ 3 ชั่วโมงเห็นจะได้นะครับนะ เพราะจะรีบให้จบหน้าที่ 70 จะได้ทำหน้าที่ 61 ถึงหน้าที่ 70 ของ Upbeat 6 ม.6 ต่อไป วันนี้เสียงแหบเสียงแห้งแล้วนะครับนะก็ขอจบการบันทึกคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ